วัสดีค่ะพบกับช่องพี่ปันน้องปายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ปันจะมาสอนทุกๆคนปลูกต้นวอเตอร์เกรสกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่ดินลงไปให้ถึงครึ่งกระถาง ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปใส่ต้นวอเตอร์เกรสค่ะ
หมด หมดทุกอัน ทุกอันด้วย ดูก็เป็นอ่ะหมดทุกอัน มาแม่
อย่างที่สาม รดน้ำค่ะ เอาดินยัดลงไปให้แห้งให้แน่นๆนะคะ เพื่อนๆคงเห็นต้นไม้ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นของน้าของเราค่ะ ยัดลงไปให้แน่นๆค่ะ แล้วก็ล้างมือเลยนะคะ ลดไปอีกรอบเลยค่ะ หยดไปค่อยๆนะคะ และเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาต้นไม้ของเพื่อนๆให้ดีๆนะคะ ให้งามๆโตไวๆ และเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ว่าจะให้พี่ปลูกต้นอะไรอีก อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ